กับอีกเรื่องหนึ่งคุณสุปาน
อ่า
อันนี้คุณสุปานจะจะรู้ลึกดีก็คือเรื่องที่
ไม่รู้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 
เอ่อองค์กรวิชาชีพองค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยไปยื่นอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ถามถามอะไรไม่รู้ไม่รู้
อ่าฮะ
ถามอะไรปะโถถามอยู่ได้
เออเออเออ เลยล้อเลียนล้อเลียน
<laughs> ไปยื่นให้ตรวจสอบจริยธรรมเอ่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐอ่ะ
ครับ อ่า
ท่าทีของประธานสภาเนี่ยยังไงกันแน่มันจะเอายังไงกันแน่
เดี๋ยวผมไปรวบๆเร็วๆนะผมไปเรื่องน้ำก่อนนะ
นะฮะ ครับ อืม
คือเรื่องน้ำเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้อย่างที่คุณศักดิ์ชัยพูดอะ ทางรัฐเอง แล้วก็กลไกข้าราชการพยายามจะไม่พูดถึงน้ำเหนือ น้ำเหนือนี่หมายถึงน้ำเหนือประเทศลงมา
ใช่
ให้ประเทศขึ้นไปก็คือน้ำจากจีนที่ที่ระบายน้ำออกจากเขื่อน
อืม อืม
มันมาตั้งแต่แม่สายมาอะไรเนี่ยมันไหลบ่าเข้ามาเนี่ยนะฮะ ซึ่งแม้ว่าฝนจะตกแล้ว
คือตอนเนี้ยสามเหลี่ยมทองคำไงสามเหลี่ยมทองคำที่เรามีภาพเนี่ยจมน้ำไปเรียบร้อยแล้วทางฝั่งลาวอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือ ฝนปริมาณน้ำฝนที่ตกในภาคเหนือตอนบนนี่ก็เยอะอยู่แล้วน้ำจากจีนก็ไหลมาสมทบอีกมวลน้ำนี่พูดแบบนักวิชาการห้องแอร์เวลาเขากางแผนที่แก้ปัญหากันนี่เราต้องระวังมวลน้ำก้อนนี้ที่กำลังจะไหลมานะเราต้องวางระบบพร่องน้ำให้ดีๆถ้าพูด
อืม ครับ อืม อืม
ถ้าถ้าพูดภาษาพี่สำเริงเขาพูดก็พร่องน้ำพร่องมึงตายอ่ะพวกกูจะตายอยู่แล้วมึงยังไปพร่องน้ำอยู่ในห้องแอร์อีกอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ยนะฮะ ซึ่งแม่น้ำโขงเนี่ยคุณศักดิ์ชัยคุณนรัชชัยท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม
อ่า อืม
พี่น้องทางทางภาคอีสานทางนครพนมทางมุกดาอ่าทางนครพนมทาง
หนองคาย หนองคายมุกดาหารสกลนครอ่ะอ่าทางแถบนู้นอ่ะ
อ่า อ่า เขาเตือนมาก่อนหน้านี้นะเพราะว่าปริมาณแม่น้ำโขงมันล้นตลิ่งเข้ามา
อืม
นะครับท่วมชุมชนแถบริมแม่น้ำโขงมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีฝนตกใหญ่ในภาคเหนือตอนบนแล้ว
ครับ อืม
ผมเองนี่ที่สนใจเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่เขาจะสร้างเขื่อนไซยบุรีเนี่ย
อืม
มีโอกาสได้ไปเลียบ แม่น้ำโขง
อืม
นะครับแม่น้ำโขงเนี่ยไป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 จุดศูนย์กลางอยู่ที่เชียงคาน
อืม อืม
แล้วก็เลาะแม่น้ำโขง
อืม
แล้วก็ไหลเรือ
ครับ
เข้าไปข้ามที่ฝั่งลาว
ครับ
ไหลกลางคืนเนี่ย
อืม
พายไม่ได้เดี๋ยวโดนสอย
อืมอ่าฮะ
ปล่อยไปสมมติว่าจะจะสมมติว่าจะไป หมู่บ้านเนี้ยผมก็ต้องไปไหลเรือกันห่างจากประมาณสองกิโล
อืม
แล้วก็นอนนะ
ครับ
พวกสื่อมวลชนที่ที่นั่นเนี่ยก็นอนไปไปแบบ
ครับ
เรียกว่า
อืม
เขาเรียกอะไรไม่มีหลักประกันอะไรแต่อยากไปอยากไปคุยกับชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาอยากคุยเพราะเขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
รัฐบาลเขากับรัฐบาลเรามันต่างกัน
อืม ฮะ
หัวขบวนเนี่ยคุณหานรงค์เนี่ยแหละเห็นหัวฟูๆอย่างนั้นใจถึง
อืม
โอ้
อืมอืม
พี่หานรงค์ก็ใจถึงพึ่งได้นำทัพ ก็ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาก็บอกเนี่ยเขาเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าประเทศเขามันเป็นระบบของคอมมิวนิสต์
อืม อืม ครับ
รัฐเป็นใหญ่ไงเขาก็หวังว่าเราจะจะสามารถได้แล้วก็ชาวบ้านเขาก็รวมตัวเป็นเขาเรียกอะไรกลุ่ม
อ่าฮะ อืม
หกประเทศแม่น้ำลุ่มแม่น้ำโขงในการคัดค้านการสร้างสร้างเขื่อนไซยบุรีแต่ผลสุดท้ายเขื่อนก็สร้างได้นะแล้วตอนนี้มันเริ่มสร้างปัญหาแล้ว
อืม อ่าฮะ ครับ อืม
ครับ
เวลาหน้าแล้งจีนต้องการเก็บกักน้ำเนี่ยเขาจะกักน้ำเลย
อืม ครับ
ข้างล่างนี่แล้ง
อืม
แล้งเลยเดินเรือไม่ได้
อืม ครับ
แต่เวลาเขาเขาน้ำหน้าน้ำฝนหน้าอะไรเงี้ยเขาก็จะระบายมาแบบเนี้ยแบบที่เห็นนะ
อืมอ่าฮะ